3D Revolve Illustrator วาดบอลสามมิตินะครับ มาดูวิธีการวาดลูกบอลแบบสามมิติ ดูมันมีมิตินะครับ เริ่มจาก Artboard Tool นะครับ <coughs> ขอโทษครับ จากนั้นก็เลือก New Artboard นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ Rectangle Tool นะครับ พี่จะสร้างสี่เหลี่ยม 1 อันนะครับ สี่เหลี่ยมอันนี้พี่จะสร้างเป็นสีเหลือง จากนั้นครับเราก็เลือกสี่เหลี่ยมอันนี้ไว้นะครับ กด Shift Alternate แล้วก็มือขวาก็ดึง กดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy สี่เหลี่ยมมาอีกหนึ่งอันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ มันมีอยู่2อันแล้ว เราต้อง Ctrl D เป็นการ Copy สี่เหลี่ยมอันนี้มาอีก4อันเพื่อให้ครบ6อันนะครับ Ctrl D 3 4 5 6หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะเลือกสั่งสีนะครับ <coughs> ขอโทษครับ สีเหลือง สีส้ม สีเหลืองแล้วก็สีแดง แล้วแต่สีอะไรก็ได้นะครับ จะไม่เหมือนในแบบ สีฟ้า ก็เป็นสีส้ม ส้มนี้ จะเป็นสีเขียว ตรงนี้เป็นสีชมพู จากนั้นเราก็เลือกอันนี้ทั้งหมดนะครับ Ctrl G แล้วก็มาที่ Object นะครับ มาที่เลือก Expand เนี่ยนะครับ แล้วกลับมาที่ Object อีกรอบหนึ่งแล้วก็เลือก Expand หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่ Windows มาเลือก Symbol เราจับอันนี้นะครับ โยนเข้าไปในนี้เลยครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกๆเห็นไหมครับ เราก็ปล่อยเมาส์ปุ๊บ มันก็ให้เราตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้พี่จะเอาเป็น Symbol 1 เลยนะครับ New Symbol 1 จากนั้นก็กดโอเค นี่ครับ New Symbol 1 อยู่ตรงนี้ เพราะนั้นเราตรงนี้เราลบทิ้งได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ Rectangle Tool มาเลือกเครื่องมือ Ellipe Tool กดชิปค้างไว้สร้างวงกลมหนึ่งวง วงกลมวงนี้พี่เลือกเป็นสีเทาแบบนี้ เราจะเห็นว่าจุดแต่ละจุดมันเป็นจุดเข้มทั้งหมด เราก็เลือก Direct Selection Tool มาครับ คลิกตรงจุดตรงนี้ให้มันเป็นจุดเข้มจุดเดียว หลังจากนั้นก็ delete ทิ้งไปครับ เราต้องการใช้แค่ครึ่งวงกลม เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ยังคงเลือกครึ่งวงกลมเอาไว้ มาที่ Effect มาที่ 3D แล้วก็มาที่ Revolve พี่จะยกเอาไว้ตรงนี้ จากนั้นเราก็ติ๊ก Preview นะครับ Revolve แปลว่าการหมุนนะครับ เมื่อเราติ๊ก Preview ปุ๊บเราก็จะเห็น ครึ่งวงกลมเป็นวงกลมที่มันมีมิติใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ Map Art นะครับ Map Art จากนั้นที่ Symbol เราก็เข้ามาครับ มาที่สามเหลี่ยมคว่ำนี้นะครับมาหา นี่นะครับ New Symbol 1 ที่เราสร้างไว้ อันนี้ มันบังมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ก็คือเห็นว่ามันไม่สุดนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับ ดึงลงมาแบบนี้ ดึงมาแบบนี้ สามารถทำได้ จากนั้นเราก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ จะดึงไปอีกก็ได้ จากนั้น เมื่อเราทำปรับจนพอใจแล้วนะครับเราก็คลิกโอเคออกมา จากนั้นตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะจับหมุนได้นะครับที่จะหมุนนิดนึง แบบนี้ นะครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับเราก็คลิกโอเคออกมา หลังจากนั้นเราก็คงยังเลือกที่ฟุตบอลไว้นะครับเลือกที่ลูกบอลเอาไว้นะครับมาที่ Object สั่ง Expand Appearance จากนั้นก็มาที่ Object อีกรอบหนึ่งสั่ง Expand แล้วก็มาคลิกเมาส์ขวาครับสั่ง Ungroup คลิกเมาส์ขวาอีกรอบหนึ่งสั่ง Ungroup อันนี้พี่จะลองยกออกมา แบบนี้นะครับอันนี้เราก็ delete ทิ้งไป จากนั้นเราก็ เลือก ที่บอลอันนี้ไว้นะครับคลิกเมาส์ขวาสั่ง release clipping mask แบบนี้ จากนั้นเราก็ลบอันนี้ทิ้งไป เราก็จะได้ ฟุตบอล ลูกบอลชายหาดนะครับที่วาดด้วย 3D Revolve Illustrator นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura555ด้วยนะครับสวัสดีครับ